วันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้แผ่น อันนี้นะครับ ก็คือคำพยากรณ์เทวดาเสวยอายุและพระเคราะห์แทรก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์สำราญสมุทรวานิช นะครับ ที่ว่าทำอุปกรณ์ชิ้นนี้มาให้เราใช้ได้อย่างสะดวก สบาย ก็คืออันดับแรกเลย วงกลมเนี่ยมันก็จะมี วง3วง มีวงในวงกลางวงนอก อันนี้เราจะดูคือเราต้องดูวงกลางก่อน ก็คือดูเวลาที่6โมงเช้าเห็นไหมฮะ6โมงเช้าก็จะเป็นตรงนี้ มันจะมี6โมงตี 5ตี 4 7โมง คือจุดประสงค์เราคือต้องดูที่6โมงเช้าตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็หา6โมงเช้าเจอเสร็จแล้ว เราก็ต้องรู้ว่าเราเกิดวันอะไร อย่างเคสนี้ที่จะยกตัวอย่างก็คือเกิดวันเสาร์ก็หมุน6โมงเนี่ย ไปให้ตรงกับวันเสาร์ ปุ๊บเนี่ยพอตรงแล้วเห็นไหม6โมง ตรงกับ วันเสาร์ ราหูพฤหัสนี่ วันเสาร์ก็คือตรงนี้6โมงตรงนี้ ตรงกับวันเสาร์ ก็คือ คนคนนี้ที่จะยกตัวอย่างนี้ก็คือเกิดวันเสาร์ทีนี้เราก็มาดูอายุย่าง ก็ดูไล่มาตรงนี้เลย อายุย่าง50 51 51อยู่ช่วงนี้ ถ้าอายุย่าง51อยู่ช่วงนี้ก็คือตอนนี้ก็คือ ศุกร์เสวย อังคารแทรก แล้วก็มี พุธแทรกใช่ไหมศุกร์เสวยอายุศุกร์เสวย21ปี อังคารแทรกพุธแทรกพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาดู คำอธิบายข้างหลัง นะฮะ ศุกร์เสวย อังคารแทรกอังคารแทรกคือผู้ใหญ่หรือมิตรอุปถัมภ์ได้คู่บุตรบริวารได้ตำแหน่งที่มีชื่อเสียงแต่มีคนอิจฉา ถ้าเป็นศุกร์เสวยพุธแทรกก็คือวิชาการให้คุณอาชีพดีได้มรดกหลักฐานสิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่หวังสำเร็จมีลาภผลต่างๆก็แค่นี้เอง คือจุดประสงค์คือเราก็ต้องหา แผ่นนี้เราต้องหาก่อน6โมงเช้าอยู่ตรงไหน อย่างอันนี้คือ6โมงเช้านี่6โมงเช้าอย่างนี้แล้วก็เอาไปเทียบกับวัน แล้วก็ดูอายุย่าง แค่นั้นเอง